ก็สวัสดีครับวันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมารับชม D-Max บรรทุกปาล์มกันอีกแล้วเช่นเคยช่วงนี้ D-Max บรรทุกปาล์มบ่อยอย่าเพิ่งเบื่อกันนะเอ้าคลิปนี้ก็จะเป็นพันธุ์สุราษฎร์7นะแปลงก็ใหญ่เหมือนกัน นะ ปีเดียวกับหลังบ้าน7ปีนะแต่แปลงนี้ดูแล้วมันจะร้องแรง กว่าแปลงที่ผ่านๆมาเพราะว่าแปลงนี้เนี่ยเป็นแปลงป่าเฟียนเลย โอเคเป็นไงเดี๋ยวเชิญเพื่อนๆรับชมกันได้เลยนะครับ ทางไกลๆดีกว่าจะได้ไม่ต้องเดิน บ่อย นี่ แปลงนี้เนี่ยผมหมดวิชาความรู้เกี่ยวกับปาล์มเลยนะเนี่ยใส่ทุกอย่างที่ขวางหน้าแม่งก็ คือแบบ สุดๆนะสุดๆเลย ตั้งแต่ผมทำปาล์มมาเนี่ยเป็นแปลงที่แบบสุดๆจริงๆไม่รู้จะทำไงให้มันงอกงามเงย ทลายเยอะโอ้สุดยอดนะ แต่ช่วงหลังๆมานี่ก็ทลายก็เริ่มมีบ้าง โทรบอกโชเฟอร์มาทุกพลางก็ได้ไม่หมดหรอกคันเดียว เนี่ยมันอายุ7ปีแล้วนะถ้าเทียบกับหลังบ้านเนี่ย ทลายเล็กกว่าเยอะนะแต่ก็อย่างว่าเลยเทียบ ต่อยหลังนี่ดิ เทียบกับหลังบ้านตรงๆไม่ได้เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยมีการรดน้ำ นะ อันนี้ไม่ได้รดน้ำสภาพต้นก็ค่อนข้างที่จะแย่เลยทีเดียวเชียว นะแต่ก็ยังมีทลาย เยอะอยู่นะ รอบนี้กะว่าจะใส่ ร็อกฟอสเฟตนะ เดี๋ยวดูฝนก่อนว่าฝนจะตกหรือเปล่า นะพอดีถามพี่ที่ ร้านไก่บุยประจำที่เราไปเอาพอดีร็อกฟอสเฟตเนี่ย ของยังไม่มานะของมีแค่ครึ่งเดียว นะปกติดีแม็กเราเนี่ย ถ้าจะบรรทุกปุ๋ยทีนึงก็60กระสอบ นะ ไปเอามาจากสุราษฎร์นะ ชึบ ชึบ เจ็บเอวด้วยครับช่วงนี้ต้องย่อตัวบ่อยหน่อย ไปก้มแปลง ก้มเก็บแปลงใหญ่ ปวดเอวชิบหาย เม็ดมันก็ไม่ค่อยสมบูรณ์แล้วเท่าไหร่ แต่ว่ามันแรงด้วยแหละ นะ เนี่ยฝนดีแล้ว หลังจากนี้2-3 เดือนน่าจะ ดูดีกว่านี้ครับ น่าจะดูดีกว่านี้นะผม สภาพแปลงโดยรวม รอบหน้าน่าจะ ลดน้อยกว่าเดิม แปลงนี้เนื้อที่เยอะนะ เนื้อที่ค่อนข้างที่จะเยอะเลยอะ เกือบ20 ไร่อะนะครับ เนื้อที่เยอะแต่ทลายไม่เยอะตามเนื้อที่อะก็ต้องทำใจอะนะ น้ำท่วมด้วยนะครับช่วงปลูกใหม่ๆปลูก 2-3 ปีแรกนะที่ปลูกเนี่ย น้ำท่วมเต็มพื้นที่เลยไม่ได้มี การจัดการเกี่ยวกับระบบน้ำที่ดี ทำให้แบบ มันจะมีช่วงหนึ่งเดี๋ยวผมให้ดูนะ ต้นจะไม่สมบูรณ์ นะแปลงนี้เราเอาจากร้านนอกนะ ร้านข้างนอก ไม่ใช่ในศูนย์วิจัย โอ้แฉะแล้วตรงนี้เริ่มแฉะ มันจะติดหรือเปล่า เนี่ยช่วงตรงกลางนี่แหละ น้ำมันท่วมขังเฉอะแฉะนับแรงนี้ได้มีการขุดคู ช่วงที่วางกองทาง ครับเพื่อให้น้ำมันไม่ขังโคลนเยอะเกินไป นะพอฝนตกน้ำท่วม แปลงนี้เต็มไปด้วยน้ำ นะแล้วก็ตอนเล็กๆเนี่ย ตายเยอะ แปลงนี้รู้สึกว่า400 กว่าต้นมั้ง ตรงเนี้ย เนี่ยโซนเนี่ยน้ำท่วม ต้นแคะแกรแกรนอย่าบอกใครนะว่า7 ปี นะฝั่งที่รอดเนี่ยจะสูงเลย ก็คือทำยากนะแปลงนี้ทำค่อนข้างที่จะยากโอ้ยโอ้ยล้ม เราประสบการณ์น้อยด้วยนะสมัยก่อน ประสบการณ์ก็ ไม่ค่อยมี ทำตามเขาว่าซะส่วนใหญ่ นะหลังๆมาเนี่ยเริ่มศึกษาหาความรู้แต่ก็ยังไม่ได้เป็นเซียน อะไรมากมายเกี่ยวกับปาล์ม ครับ ต้องศึกษาเรื่อยๆนะครับ เนี่ยแปลงที่แล้วโอ้ร่วง ปวดเอวกันเลยทีเดียวเชียวปุ่มเก็บแบบเนี้ย ยกทลายใหญ่ๆไม่ปวดนะแต่ว่าปวดก็ตอนก้ม บ่อยๆ ดูสภาพต้นมันนี่ โอ้กูจีบ้าตาย ดูสภาพต้นไม่น่ามีทลายเลยบอกได้คำเดียว แต่นี่20 ไร่มันต้องได้สัก10 กว่าตัน12 ตัน15 ตันยังดี แต่แม่งทำยาก ท้อเลยเจอแบงค์เนี่ยท้อเลยแหละ ก็ต้องศึกษาไป ทั้งไถทั้งพรวนเหมือนกันนะบางคนก็ถามว่าไถพรวนเพื่ออะไร นะก็คือ จะยกร่องน้ำทำทางด้วย นะแต่ว่าแม่งไถไม่เป็น <laughs> ช่วงนั้น ไถไม่เข้าอ่ะคุณผู้ชม ตั้งหางยังตั้งไม่เป็นเลย ดีนะก็ไปดูศึกษาตามช่อง YouTube อะไรพวกนี้นะ ก็ได้ไถเป็นกับเขา คือรถไถมาคันนึงเนี่ยก็กะว่าจะตัดหญ้าอย่างเดียวเลย นะ พอมาไถเนี่ยไถไม่เป็น นะเรา เน้นตัดหญ้า แต่นี่ดินค่อนข้างจะแข็งด้วยนะครับถ้า หน้าแล้งนะ ร่วงเยอะชะมัดเลย ร้อน ร้อนอกอ้าว ดินชื้นดีน่าใส่ปุ๋ยชะมัดเลย ไม่รู้เป็นเพราะสายพันธุ์ด้วยหรือเปล่าน่านี่เห็นไหมบางต้นเน่า เน่าเหมือนกันนะบางต้น ต้นทีนี้หัวจะปวดไปนี่ เนี่ยเกษตรไม่ได้ต้องโลกสวยนะ เรื่องจริง เรื่องจริงผ่านจอก่อน ก็ต้องลองศึกษาดู เดี๋ยวจะลองเอาโดโลไมต์กับร็อกฟอสเฟต มาใส่ นะแมกนีเซียมก็ใส่แล้วนะแบบนี้ ใส่เกือบครบเลยแหละ นั่งขาแต่สังกะสีไอ้ทองแดงอะไรพวกนั้นนะที่ไม่เคยใส่ ร้อน นี่ดูมันเยอะแล้วเนี่ย เห็นไหม นี่เรียงกองสวยนะ อ๋อ ไปได้ไกลๆเลยอ๋อ ไอ้โชเฟอร์มันหูตึงนะ โดนผมด่าเยอะเกินหูมันก็เลยตึง ปกติผู้ชายด่าผู้หญิงนะนี่ผู้หญิงด่าผู้ชายเอ้ยไม่ใช่นะ มันไม่ค่อยแลไม่ค่อยดูอะไรเลยนะภาษาใต้บ้านเราไม่แลนะ มันไม่ค่อยมีสมาธิ โอ้ก่อนเป็นปลาเหมือนกันอันนี้นะ ความสูงนะแล้วก็ เลือกวิธีการทำลายแบบสับ ทำลาย นะครับ เสียค่าไมโครหลายมือนะ ต้นละ100นะเมื่อก่อน สับแล้วก็จุดเผา ใครปวดเอวลองยกฝั่งตรงข้ามได้ ไม่ปวดหนักกว่าเดิม ก็อาการดีขึ้น นี่ ต้นโคตรเยอะนะทลายโคตรน้อย แม่งเลย แปลงไหนดกก็ดกดก แปลงไหนไม่มี ก็ไม่มีอะไร ตัวหาโชเฟอร์แล้ว นี่แปลงนี้นะแถวหนึ่งไม่ต่ำกว่า10 กว่าต้นนะแถวยาวนี่20 ต้นได้เลย แถวหนึ่งนะ ปกติมันต้อง เสมอรั้วแล้วนั่นนี่ถ้าทลายเต็มๆใหญ่ๆแน่นๆนะครับ เอ้าเวลาเกินแล้วโอเคคลิปนี้มาเนี่ยกัน ถ้าชอบคลิปนี้ไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจอกันใหม่คลิปหน้านะนี่เห็นไหมบางต้นก็มีมันก็มี บางต้นไม่มีก็ไม่มี สำหรับวันนี้ก็ สวัสดีครับผม